นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบขอโอกาสพระมหาเถระผู้เป็นประธานพระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรมความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ คุณโยมผู้ที่ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน พวกเราเอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบายนะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์คือผู้ที่ประเสริฐ เป็นผู้มีโอกาส มีเวลา มีวาสนา ที่จะได้มาประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาตนเอง ดำเนินชีวิต ไปสู่ทางแห่งสวรรค์มรรคผลพระนิพพาน พระนิพพานอยู่ที่ไหนพระนิพพานอยู่ที่ใจของเรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง ตามทางของพระนิพพาน ตามทางของพระพุทธเจ้า ครั้งหนึ่งเหล่าเทวดาทั้งหลายที่ได้ เกิดปัญหาขึ้นถกเถียงกันเนี่ย เป็นเวลาถึงสิบสองปี สิบสองปีที่หาข้อสรุปไม่ได้ เริ่มต้นจาก มนุษย์ก่อนนะ ตอนแรกเนี่ยก็คือตั้งแต่ก่อนที่ ในช่วงพระพุทธเจ้าเนี่ยยัง มีพระชนอยู่ บางกลุ่มก็บอกว่าถกเถียงกันขึ้นว่าอะไรเป็นมงคลนะ อะไรเป็นของดีอะไรเป็นของประเสริฐของมนุษย์ล่ะ บางกลุ่มก็บอกว่าการได้ตื่นขึ้นมานะ ได้เห็น ต้นไม้ได้เห็นดอกไม้ได้เห็นนกบิน ได้เห็นหน้าลูกได้เห็นหน้าเมียได้เห็นนั่นเห็นนี่เนี่ย เห็นสิ่งต่างๆเนี่ยบอกว่าการตื่นมาแล้วได้เห็นนี่แหละมันเป็นมงคล นี่กลุ่มแรกนะ เอาความสุขทางตา กลุ่มที่สองเนี่ย เอาความสุขทางหู ได้ยินได้ฟังนะได้ฟังเสียงเพลงบ้าง ได้ฟังเสียง คนพูดออดอ้อนได้ยินเสียงคน พูดจาดีๆได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงคนร้องเพลง ได้ยินเสียงคอนเสิร์ตได้ยินเสียงดูการละเล่นอะไร บอกว่าอันนี้แหละเป็นมงคล ที่สุดของมนุษย์แล้ว เอาความสุขทางหูอันนี้กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามบอกว่ายังไม่ใช่นะ ต้องเป็นกลิ่นหอมๆต้องเป็นอาหารอร่อยๆต้องเป็นถูกต้องสัมผัสดีๆมันเป็นมงคล การที่ได้ ดมสิ่งหอมๆการได้ทานอาหารอร่อย อยู่ตรงไหนก็ได้มีมากิน เป็นมงคล แบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มพูดง่ายๆคือเอาอารมณ์เอาความรู้สึกเอาความชอบ ในเรื่องของกามคุณห้าเนี่ยเป็นตัวตัดสิน จึงถกเถียงกันไม่รู้จบนะกลายเป็นสามพวก แม้กระทั่งเหล่าเทวดาที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์กลุ่มนั้นเนี่ย อาจจะเป็นลุกขเทวดา อากาสัตถเทวดาพรหมเทวดาเทวดาประจำภาคพื้นเทวดาประจำต้นไม้เนี่ย ก็คล้อยตามเป็นคนกลุ่มนั้นเนี่ย จึงกลายเป็นเป็นพวกใหญ่พวกใหญ่เนี่ยหาข้อสรุปไม่ได้ เหล่าเทวดาก็ไปถาม ท้าวมหาราช ท้าวมหาราชทั้งสี่หรือท้าวจตุโลกบาลเนี่ย ก็หาข้อสรุปไม่ได้ บอกว่าต้องไปถามพระราชาของเราคือพระอินทร์ พระอินทร์ก็ ตอบไม่ได้อีกบอกว่าอันเนี้ยเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า มีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยที่จะตอบได้ เรื่องการถกเถียงเนี่ย เป็นกินเวลาอยู่ถึงสิบสองปีนะเรียกว่ามังคละโกลาหลเนี่ย คือการกึกก้องการแตกตื่น ด้วยการถกเถียงกันเรื่องของมงคล โกลาหลมีอยู่ห้าอย่างนะ อย่างแรกคือ กัปปะโกลาหลเนี่ย การตื่นเต้นแตกตื่นในเรื่องของโลกจะแตก จะเกิดขึ้นประมาณแสนปี ก่อนโลกจะแตก พุทธโกลาหล เรื่องการตื่นเต้นเนี่ยที่พุทธเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้น ประมาณสักพันปี แล้วก็จักรวัติโกลาหลเนี่ย การที่จะมีพระเจ้าจักรพรรดิเกิดขึ้นก็เป็นการ ตื่นเต้นอยู่ประมาณร้อยปีก่อนที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มังคละโกลาหลสิบสองปี แล้วก็สุดท้ายโมไนยะโกลาหลเจ็ดปี เจ็ดปีก่อนที่จะเกิดก่อนที่พุทธเจ้าจะแสดงโมไนยะปฏิปทา คือการปฏิบัติที่ยิ่งยวด แล้วในศาสนาของพุทธเจ้าเราก็มีแค่องค์เดียวนะที่ทำได้ ก็คือพระนาลกะ ที่เป็นหลานของท่าน อสิตดาบส ท่านประพฤติอยู่เจ็ดเดือนท่านก็บรรลุอรหันต์แล้วท่านก็ เข้าสู่นิพพาน เพราะปฏิบัติหนักมากจนร่างกายบอบช้ำ ทีนี้กลับมาที่มังคละโกลาหลเนี่ยถกเถียงกันอยู่ถึงสิบสองปีหาข้อสรุปไม่ได้ คืนหนึ่งเนี่ย เหล่าเทวดาจึงให้เทวดาตนหนึ่งเป็นตัวแทนไปทูลถามพระผู้มีพระเจ้าที่วัดพระเชตวัน ก็ พอเทวดามานะก็ยังพระเชตวันทั้งสิ้นให้สว่าง เกวลกัปปังเชตวนังโอภาเสตวาเนี่ย ยังพระเชตวันทั้งสิ้นให้แสงสว่างโดยทั่ว เทวดามาแล้วท่านก็ยืน ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วก็ทูลถามปัญหาพุทธเจ้า ว่า คนทั้งหลายเนี่ยพากันคิดถึงมงคลทั้งคนทั้งเทวดาและมนุษย์พหูเทวามนุสสาจะ มังคลานิอจินตยุง อากังคมานาโสธานัง พรูหิมังคลมุตตมัง เทวดาและมนุษย์เป็นอันมาก พากันคิดหนักถึงเรื่องมงคลเนี่ยดังที่ว่ามาเนี่ยแตกกันออกเป็นสามพวกใหญ่ๆ ตามกามคุณห้า ตามอุปนิสัยตามจริตความชอบของตนเอง บางทีก็ชอบทางหูบางทีก็ชอบทางตา บางทีก็ชอบทางจมูกลิ้นทางกาย เป็นกลุ่มแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือปรารถนาความสวัสดีคือความมงคล ขอพระผู้มีพระเจ้าเนี่ยได้ตรัสบอกมงคล อันสูงสุดด้วยเถิดนะ แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงเริ่มต้นเลย เริ่มต้นตั้งแต่ว่า ชีวิตมนุษย์ทุกทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่หมายถึงว่าในโลกนี้ คำว่าในโลกนี้คือเป็นสากลนะต่อให้จะมีศาสนาไม่มีศาสนาความเป็นจริงก็เป็นอยู่อย่างนี้ มงคลจะเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มต้นจากการ ไม่คบคนพาล ไม่คบคนพาล ถ้าคบคนพาลคือคบคนที่เป็นคนเขลา คนเบาปัญญานะ พาลในที่นี้คำว่าพาละเนี่ยแปลว่า คนเขลา ต่อให้เป็นคนเรียนจบปริญญาเอก ร่ำรวยมหาศาลแต่ไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่ว ไม่รู้จัก สิ่งผิดไม่รู้จักสิ่งที่ถูกไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศลไม่รู้ว่าอะไรเป็นอกุศล ไม่รู้คุณของคน มั่วแต่อบายมุขเนี่ย ต่อให้มีฐานะสูงส่งในสังคมมั่งคั่งร่ำรวยขนาดไหนก็จัดว่าเป็นคนพาล เพราะเขลาแล้วก็เบาปัญญา มงคลจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ก่อนนะจะคบคนพาลไม่ได้ เมื่อหลีกเลี่ยงคนพาลได้ ก็เท่ากับว่าคบบัณฑิตบัณฑิตผู้มีปัญญา เริ่มต้นตั้งแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยจนมาถึงพระอรหันต์ผู้จนถึงผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยจัดว่าเป็นบัณฑิต จึงต้อง ย้อนกลับมาที่ใจตนเอง สำรวจใจตนเองนะว่า ใจเราหรือว่าตัวเรานะ ชอบคบคนพาล หรือว่าคบบัณฑิตกันแน่ คิดดูดีๆนะ เราต้องมีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้องนะ อยู่ที่ใจอยู่ที่เจตนา จึงต้องตั้งเป้าหมาย ตั้งจุดหมายไว้เลยว่าตั้งแต่ให้มีความเห็นถูกอันเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย เรื่อยไปจนกระทั่งถึงสัมมาสติสัมมาสมาธิ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐที่สุดสำเร็จด้วยใจ ถ้าใครก็แล้วแต่ถ้าใจไม่ดีนะ จะพูดจะคิดจะทำสิ่งใดนะ ความไม่ดีหรือว่าทุกข์ก็ย่อมติดตามบุคคลนั้นไป เหมือนกับ ล้อที่มันติดตามรอยเท้าโคล้อเกวียนนะ แต่ถ้าหากคิดดีพูดดีทำดีความสุขก็ย่อมติดตามบุคคลนั้นไปเหมือนกับเงาตามตัว ดังนั้นมันจึงอยู่ที่เจตนาอยู่ที่ใจเป็นหลัก คิดดีๆพูดดีๆทำดีๆสิ่งไม่ดีต้องเสียสละออกทางจิตใจ เราจึงต้องคบบัณฑิตคือพระพุทธเจ้าคบบัณฑิตคือพระธรรม ให้ธรรมอยู่ในใจ มีความเห็นถูกต้อง เราไม่ต้องไปหาบัณฑิตภายนอกหรอกเพราะบางทีหายาก หาอยู่ในใจที่มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง หัวใจหลักแห่งพระพุทธศาสนา ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องแผ้ว ใช้ได้ทุกการทุกเวลา อย่าปล่อยกายปล่อยใจเนี่ย ให้เป็นคนพาล ด้วยการคิดไม่ดี คิดแต่ในเรื่องของกาม คิดแต่ในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสลาภยศสรรเสริญ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ก็เพราะว่าความหลง ก็เพราะว่าความเขลา เบาปัญญา เพราะความที่ใจเป็นคนพาลนี่เอง จึงต้องทำให้หลงทางมายาวนานขนาดนี้เพราะไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า เอาตัวตนเนี่ยคือเอาความคิดของตนเองเป็นหลักเป็นใหญ่เป็นที่ตั้ง พอทำตามใจทำตามอารมณ์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือมันจะพาเราตกต่ำดำมืดเนี่ย หาที่สุดหาเบื้องต้นไม่เจอก็เลยต้องหลงทางอยู่อย่างนี้ คนส่วนใหญ่เอาตัวตนเป็นที่ตั้ง ทำกันจนเป็นกลุ่มใหญ่เป็นพวกมากแล้วเรียกว่าเป็นประชาธิปไตย ที่ประกอบด้วยอัตตา เอาตัวตนเอาพวกพ้องเนี่ย เป็นใหญ่ยังใช้ไม่ได้ ยังถือว่าเป็นกลุ่มของคนพาล เพราะเอาความโลภความโกรธความหลงเป็นที่ตั้ง อย่างที่คนแสวงหา แสวงหากันอยู่ทุกวันเนี่ยบอกว่าอยากได้ประชาธิปไตย แต่ถ้ายังเป็นอัตตาคือเอาประโยชน์ตนและเอาประโยชน์พวกพ้องอยู่เนี่ย ก็ยังหนีไม่พ้นคำว่าอัตตาธิปไตย พระพุทธเจ้าให้เราพัฒนาไปไกลกว่านั้น ด้วยการเอาธรรมเป็นหลักเอาธรรมเป็นใหญ่เอาธรรมเป็นที่ตั้ง จะได้ดำเนินไปสู่มรรคผลพระนิพพาน อธิปไตยที่ประกอบด้วยความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันไม่ถูกต้องนะ ต้องน้อมเข้ามา สู่ความเป็นธรรมาธิปไตย เริ่มต้นจากการคบบัณฑิตคือคบคนดี มีพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นต้น ชีวิตของเราจึงจะเป็นอุดมมงคล คือเป็นมงคลอันสูงสุด ให้ทุกคนมีความสุขในการประพฤติปฏิบัติ การปฏิบัติอยู่ที่ไหนล่ะ การปฏิบัติก็อยู่ที่ใจในปัจจุบันนี่แหละ เพราะว่าอดีตอนาคต ทำอะไรไม่ได้ใช้การอะไรไม่ได้เลย ปัจจุบันเนี่ยต้องรู้ รู้ลงไปที่ใจ เสียสละตัวตน เสียสละความยึดมั่นถือมั่น กลับมาหาลมหายใจเข้าสบายลมหายใจออกสบาย ละความขี้เกียจขี้คลาน ให้มีความสุขในการทำงาน ผู้ที่ขี้เกียจขี้คลานเนี่ยกับคนเห็นแก่ตัวเนี่ย คืออันเดียวกัน พระพุทธเจ้า ทรงเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ทรงเสียสละมากที่สุดวันหนึ่งทรงบรรทมแค่สี่ชั่วโมง อีกยี่สิบชั่วโมงคือ ทรงทำประโยชน์เพื่อเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในการบำเพ็ญพุทธกิจ ไม่ได้ทรงปล่อยให้เวลา สูญเปล่าโดยไร้ค่า แม้แต่เพียงวินาทีเดียว ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ลูกศิษย์ขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่ขี้เกียจขี้คลานเนี่ยต้องเป็นผู้ที่เสียสละ ผู้ที่เสียสละจึงจะมีแต่ความสุข อย่าไปแสวงหาแต่ความสุขจากการกิน การนอน การเที่ยว การเล่น มันเป็นเพียงแค่ชั่วคราว เพราะ ความทุกข์เนี่ยมันถูกลืมเลือนไปเพียงชั่วคราวนะ พอกลับมาอยู่ในที่เดิมๆเนี่ยความทุกข์มันก็กลับมาอีก เพราะความทุกข์มันไม่ได้ถูกบำบัดไป ความทุกข์ไม่ได้ถูกกำจัดไป ด้วยปัญญาที่มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องเนี่ย ความทุกข์ของมนุษย์เราเนี่ย มีอยู่ถึงสิบประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงจำแนกไว้เป็นหมวดหมู่นะ เริ่มต้นจากสภาวะทุกข์นะ สภาวะทุกข์ก็คือทุกข์ประจำสังขารนะ มีกันทุกคนนะคือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย มันมีแต่ทุกข์นะ อย่างที่สองปกิณกะทุกข์นะทุกข์จรเข้ามา คือความโศก ความเศร้าใจ ความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายไม่สบายใจนะ พอเวลามีอะไรมากระทบ ถูกต้องขึ้นมาเป็นผัสสะ พอมันเกิดการยึดมั่นถือมั่นว่าเราเห็นเราได้ยินเราถูกต้องสัมผัสปุ๊บเนี่ย มันมีความยึดเกิดขึ้น มันเลยกลายเป็นการก่อ ก่อทุกข์ก่อภพก่อชาติ ก่อไปยาวนานนะ อันนี้คือทุกข์จร อย่างที่สามนี่พัทธทุกข์นะ ทุกข์ที่เป็นอยู่เนืองนิดเนี่ย คือความร้อนความหนาว ความหิวความกระหาย การต้องขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะนะทำทุกวันนะ มันเป็นความทุกข์นะเรียกว่าทุกข์เนืองนิด อย่างที่สี่พยาธิทุกข์เนี่ย ทุกข์คือความเจ็บไข้ไม่สบาย โรคกายโรคใจเนี่ยมีอยู่ทุกทุกคน อย่างที่ห้าสันตาปทุกข์นะทุกข์คือกิเลส ความโลภความโกรธความหลง ที่มันอยู่ในใจเนี่ย ที่มันฝังลึกมานมนาน มันก็จะพร้อมที่จะโผล่ขึ้นมาเล่นงานได้ตลอด อย่างที่หกวิปากทุกข์ ทุกข์คือวิบาก ทุกข์อันมาจากกรรมเก่ามาจากอดีตกรรมที่ทำเอาไว้ อย่างที่เจ็ดนะ สหคตะทุกข์นะ ทุกข์ที่ มันแปรปรวน ทุกข์ที่มันประกอบขึ้นมาเข้าอันเป็นโลกธรรม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ สุขทุกข์นินทาสรรเสริญเนี่ย ทั้งเป็นฝ่ายที่น่าชอบใจกับที่เป็นฝ่ายไม่น่าชอบใจ มันก็เป็นทุกข์หมดนะไม่ใช่เรื่องการได้ลาภการมียศ การมีสุข การได้ยินได้ฟังคำสรรเสริญมันจะเป็นสุขนะมันคือความทุกข์เพียงแต่ว่า มันเป็นโลกธรรม ถ้าเราไปยึดติดเมื่อไหร่นะ ตราบใดที่เรายังพอใจในคำสรรเสริญอยู่เนี่ยก็ย่อมต้องประสบความทุกข์เมื่อเวลาถูกนินทา เมื่อใดที่ยังมีความพอใจในเรื่องการมียศตำแหน่งอยู่ก็ต้องมีทุกข์เมื่อเวลาเสื่อมยศเสื่อมตำแหน่ง มันเป็นของคู่กันนะ แล้วก็อย่างที่แปด อาหารปริเยติทุกข์เนี่ยทุกข์จากการแสวงหาอาหาร ตื่นมาก็ต้องหากินแล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำงานงกงกเงินเงินเนี่ย ทำงานทุกวันทั้งวันทั้งคืนก็เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าทำมาแล้วก็หากิน ในการแสวงหาอาหารแสวงหาอาหารทางกายไม่พอยังแสยังต้องแสวงหาอาหารทางใจ รูปก็ต้องดีเสียงก็ต้องไพเราะกลิ่นก็ต้องหอมอาหารก็ต้องอร่อยถูกถูกต้องสัมผัสก็ต้องดีอาหารของกามคุณมันไม่เคยเติมเต็มนะ หาไปทั้งชาตินะ มันไม่เคยเต็มให้ให้กับคนนะ แล้วก็ทุกข์อย่างที่เก้า วิวาทมูลกะทุกข์ทุกข์อันเกิดจากการทะเลาะวิวาท ขัดแย้งกัน ไม่ลงรอยกันนะถกเถียงกันตบตีกันนะ แล้วก็อย่างที่สิบ ทุกขขันธ์ ทุกข์ก็คือความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกู ยึดมั่นถือมั่นว่ากายใจนี้เป็นเราเป็นของเรานี่แหละ ทุกข์ทั้งหมดนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรที่เอามายึดเอามาจับแล้ว ให้มันยั่งยืนได้ ดังนั้นพุทธองค์เลยตรัสรวบยอดไว้เลยว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ให้พวกเราเข้าใจเช่นนี้นะว่า จะแสวงหาความสุขจากการกินการนอนการเที่ยวการเล่นการดื่มไม่ได้ ต้องมีความสุขในการทำงาน อย่างเวลาที่เรานอนวันหนึ่งเนี่ย ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมง ที่เหลือเป็นเวลาตื่น เราจึงต้องเอาเวลาตื่นนี่แหละมาทำความสุขให้เกิดขึ้นในใจเรา ทำงาน ทำความเพียร พัฒนาธุรกิจหน้าที่การงาน ด้วยความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง เมื่อทำอะไรก็แล้วแต่ที่มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องเนี่ย ความสบายใจมันเกิด ความสุขใจมันเกิดขึ้น เพราะทุกข์มันถูกบำบัด ทุกข์มันลดน้อยลง ถึงจะยังไม่ถึงพระนิพพานเนี่ย แต่ว่าชีวิตนี้ก็เป็นมงคลนะ การปฏิบัติธรรมย่อมมีกับ ทุกคนทุกหนทุกแห่ง ถ้าหากเอา ธรรมะเป็นหลักเอาธรรมะเป็นใหญ่ เหมือนกับลมหายใจเนี่ยมีตลอดเวลา ชีวิตเนี่ยจะได้มีความสุขทั้งวันทั้งคืน ระดับประชาชนเนี่ยก็ให้มีศีลห้า คู่กับการทำงาน จะได้ มีอริยมรรค ที่เป็นศีลเป็นธรรมอยู่ในธุรกิจหน้าที่การงาน การแยกงานออกจากธรรม มันเป็น ปัญหา มันเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของเราทุกคน ให้ทุกคนเข้าใจเอาไว้ ให้ทุกท่านปักธงชัยเอาไว้ว่าชีวิตนี้เพื่อพระนิพพาน พระนิพพานอยู่ที่เราเสียสละ การเสียสละคืน การสลัดคืน การบอกคืนตัณหา นี่แหละคือพระนิพพาน เราต้องมีความสุขในการเสียสละ ทุกคนมีแต่จะเอาจะเอาอย่างเดียวเนี่ย พอมันนึกถึงเรื่องเสียสละเนี่ยก็คิดไม่ออก มันตื้อมันตันไปหมดนะ ถ้าเราเสียสละเราจะรู้เอง เหมือนกับมีอาหารอยู่เต็มโต๊ะไปหมดเนี่ย ถ้าไม่ลงมือกินเราก็ไม่อิ่ม เราก็ไม่รู้รสชาติ แต่เมื่อลงมือทาน จึงจะรู้รสชาติเอง จึงจะถึงบางอ้อเอง อานาปานสติต้องพากันเจริญ หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย ทุกอิริยาบถ เพื่อให้ใจเป็นธรรม เป็นปัจจุบันธรรม ใจจึงจะหลุดพ้นด้วยเจโตวิมุตติ พร้อมทั้งมีความเสียสละด้วยปัญญา ให้มีความเห็นถูกต้อง เห็นจริง เห็นแจ้ง ความจริงที่ปรากฏอยู่โดยความเป็นจริงของสังขารเนี่ย จึงจะเป็นปัญญาวิมุตติ เกิดความแจ่มแจ้ง แจ่มจ้าขึ้นมาในใจ จึงต้องพัฒนาใจ ให้เป็นบัณฑิต คบบัณฑิตในใจ ที่มีความเห็นถูก เข้าใจถูก และที่สำคัญต่อมาอันเป็นมงคลนั่นก็คือต้องรู้จักบูชา บูชาคนที่ควรบูชา เช่นพระพุทธเจ้า ผู้เป็นยอดมหาบุรุษบุคคลในดวงใจ เราต้องยกไว้ในใจเป็นที่หนึ่งในใจเสมอ บูชาพระอริยเจ้า บูชาบิดามารดา บูชาอุปัชฌาย์อาจารย์ เพราะชีวิตเราเนี่ย ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า เราก็ไม่สามารถที่จะได้เป็นคนดีได้เป็นเศรษฐีได้เป็นพระอริยเจ้า พ่อแม่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ ก็ไม่ได้เป็นคนดีไม่ได้เป็นเศรษฐีไม่ได้เป็นพระอริยเจ้า จึงต้องบูชาท่านเหล่านี้ไว้ในใจ จะไปหลงไปกับอำนาจของคนพาล ที่ในใจ เขาเบาปัญญาไม่ได้ ถึงจะมั่งคั่งร่ำรวยสูงสักขนาดไหนก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายพลัดพราก ต่อให้เป็นเครื่องรางของขลังเนี่ยขลังศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิปาฏิหาริย์ขนาดไหนก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายพลัดพราก สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ประจำโลกนะเป็นเครื่องประดับโลก ถ้าเกิดมาแล้ว หลงโลกนะจะออกจากโลกได้อย่างไร โลกมีทั้งคนพาลมีทั้งบัณฑิต เราจึงต้องมารู้จักว่าอะไรพาลอะไรบัณฑิต เราต้องบูชาคนที่ควรบูชา ไม่ใช่บูชากันที่วัตถุ สิ่งของไม่ใช่บูชาเงิน จึงเป็นยุคที่บูชาคนรวยแต่ไม่บูชาคนดี เช่นนี้ก็มีแต่ความเสื่อมลงเท่านั้น การบูชาสิ่งที่ผิดๆโง่ๆเนี่ย ต้อง ทิ้งออกไปนะเช่นการบูชาจอมปลวกบูชาของแปลกๆพิสดาร บูชาอะไรก็แล้วแต่ที่มันดับทุกข์ไม่ได้เรียกว่าเป็นการบูชาสิ่งที่ไม่ควรบูชา มีมาตั้งแต่อดีตแล้วนะที่คนแสวงหาความทุกข์เนี่ย พอเกิดความกลัวขึ้นมา ก็บูชาต้นไม้บ้างบูชาภูเขาบ้าง บูชาพระจันทร์บูชาพระอาทิตย์ บูชาไฟ แต่สุดท้ายนะ ก็ พ้นจากทุกข์ไม่ได้ ศาสนาในอดีต เป็นตัวอย่างนะ เช่นศาสนา โซโรอัสเตอร์อิหร่านเปอร์เซีย บูชาไฟ จนกระทั่งการบูชาไฟของเหล่าชฎิลเนี่ย สุดท้ายเขาก็ต้องดับไฟที่บูชา แล้วมา บูชาธรรมวินัย บูชาพระพุทธเจ้าไว้ในใจนะ ในศาสนาเอ่อในศาสนาอดีตกาลนะเขาก็บูชาเทพ บูชาไฟ บูชาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อย่างเทพปกรณัมกรีก เทพไอคุปเนี่ย มีเรื่องเกี่ยวกับการบูชามากมาย แต่การบูชาเหล่านั้นเนี่ยดับทุกข์ไม่ได้ เพราะเทพเหล่านั้นก็ยังเกิดแก่เจ็บตาย จะไปเป็นที่พึ่งอะไรได้มากมาย เราจึงต้องมาพึ่งพาสิ่งที่พึ่งแล้วดับทุกข์ได้ ดับกิเลสในใจได้ ดับไฟในใจได้ คือบูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรม บูชาพระอริยสงฆ์ เพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อเรายึดถือ เมื่อเราศรัทธา ด้วยความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องด้วยความตั้งมั่นเนี่ย เพียรประพฤติปฏิบัติขัดเกลา มันจึงจะเป็นการบูชาที่ถูกต้องเนี่ย ศรัทธากับปัญญาต้องเสมอกันนะ ถ้าศรัทธาแต่ขาดปัญญา มันคือโง่นะ ถ้าปัญญามากแต่ไม่มีศรัทธาเนี่ย มันคือทิฏฐิอัตตาตัวตน เชื่อแต่ตัวเอง ไม่เชื่อคนอื่น สมาธิมากแต่ขาดความเพียร ก็กลายเป็นคนง่วงๆซึมๆหลับๆ ความเพียรมากแต่ขาดสมาธิก็กลายเป็นคนฟุ้งซ่าน ดังนั้นเนี่ย สติจึงสำคัญที่สุด เราจึงต้องปรับอินทรีย์ ให้พอดี ให้ balance ให้สมดุลกันนะ จึงจะสมกับเป็นผู้ที่ได้บูชาสิ่งที่ควรบูชา จึงต้อง ตั้งมั่นในพระรัตนตรัยนี่แหละ อันนำไปสู่ความดับทุกข์ได้ จึงจะสอดคล้อง กับการคบบัณฑิต บูชาบัณฑิตนั่นเองนะ การบูชาไหนๆก็ไม่สู้กับการปฏิบัติบูชา ดังที่พุทธองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้เนี่ย ต่อให้บูชาด้วยดอกไม้ บูชาด้วยของหอม บูชาด้วยการสร้างเจดีย์ สร้างวัดวาอาราม พุทธเจ้าตรัสไว้เช่นนี้ พวกเราฟังดีๆนะ ต่อให้มหาวิหารพันหนึ่ง มหาเจดีย์พระธาตุเป็นพันๆองค์เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ ดำรงรักษาศาสนาของเราไว้ได้ ใครทำก็มีอานิสงส์แก่ผู้นั้นเนี่ย แต่การบูชาด้วยการปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม บูชาด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นการบูชาที่ยิ่งใหญ่ เป็นการบูชาที่ถูกต้อง และสามารถรักษาศาสนาของพระพุทธเจ้าเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากพระพุทธพจน์ตรงนี้เป็นเครื่องชี้ชัดเลยว่า ต่อให้สร้างวัดวาอารามเจดีย์พระธาตุพระพุทธรูป ใหญ่โตขนาดไหนเนี่ย ก็สร้างไว้เท่านั้นเนี่ย แต่ไม่มีคนดูแล เพราะไม่มีคนรักษาพระศาสนา จึงต้องมาสร้างมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นในใจ ให้มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องเนี่ย คนเราพากันหลงแต่สร้างวัตถุเนี่ย สร้างเจดีย์สร้างพระธาตุสร้างวัดวาอาราม แต่ทำไมไม่สร้างคนนะไม่สร้างมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นในใจ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ชัดเจนเลยว่า ผู้ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมผู้ปฏิบัติชอบยิ่งเนี่ย นี่แหละเป็นการบูชาที่สูงสุดเรียกว่าปฏิบัติบูชา อามิสบูชาใดๆก็ไม่สู้ปฏิบัติบูชาได้เลย ดังนั้นพวกเราจึงต้องทำความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องนะ ถ้าหากเราอยากบูชาพุทธเจ้าบูชาพระธรรมบูชาพระอริยสงฆ์บูชาองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต้องบูชาด้วยการปฏิบัติบูชานี่แหละ จึงจะทำที่พึ่ง ให้แก่ตนเองได้อย่างสูงสุดสมกับที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อมีปัญญาเกิดมาเพื่อมรรคผลพระนิพพานอย่างแท้จริง ขอตั้งจิตอธิษฐานใจขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยอำนาจแห่งพระสัมมาสัมพุทธะขอทุกท่านจงชำนะความขัดข้อง ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมอันเรืองรองอย่าได้พ้องผ่านหมู่ศัตรูมาร ด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์ขอทุกท่านจงเป็นสุขทุกสถานอันตรายใดๆไม่แผ่วผ่านพระสัทธรรมอภิบาลถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านเทอญ